สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะมาแนะนำกล้องระดับนะคะของทางร้านนะคะ ค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะจะเป็นกล้องระดับนะคะ ยี่ห้อ Sokkia ค่ะ รุ่น บี สี่ ศูนย์ เอ นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูลักษณะของตัวกล้องกันนะคะ ค่ะสำหรับกล้องระดับ Sokkia บี สี่ ศูนย์ เอ ตัวนี้นะคะ จะมีกำลังขยายนะคะ อยู่ที่ ยี่สิบสี่ เท่าค่ะ ค่ะ ระยะการใช้งานนะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งร้อย นะคะ ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรค่ะ ค่ะ ระยะการมองเห็นภาพใกล้สุดนะคะ จะอยู่ที่บวกลบ ศูนย์จุดสาม เมตรนะคะ ค่ะ ตัวนี้นะคะจะมีระบบอัตโนมัตินะคะ อยู่ที่บวกลบ สิบห้า ลิปดาค่ะ ค่ะ ความละเอียดในการทำระดับระยะ หนึ่ง กิโลเมตรนะคะ จะอยู่ที่บวกลบ สอง มิลลิเมตรค่ะ ค่ะ และตัวนี้นะคะจะมีจานนะคะ อ่านค่ามุมองศานะคะ สามร้อยหกสิบ องศานะคะ ค่ะ และมีขีดนะคะกำกับทุกๆ หนึ่ง องศานะคะ ค่ะ และตัวนี้นะคะจะมีระบบกันน้ำนะคะ ไอ พี นะคะ หกสิบหก ค่ะ ค่ะสำหรับกล้องระดับ Sokkia บี สี่ ศูนย์ เอ ตัวนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ค่ะ อุปกรณ์ที่ลูกค้าจะได้รับนะคะ จะเป็นอุปกรณ์ขาตั้งกล้องอลูมิเนียมนะคะ หนึ่งตัวค่ะ ค่ะ และไม้สตาฟนะคะ แบบชักได้ สี่ เมตร หนึ่ง อันค่ะ ค่ะ สินค้าของเรานะคะ รับประกันอยู่ที่ หนึ่ง ปีค่ะ และมี calibrate ให้ฟรี สอง ครั้งใน หนึ่ง ปีนะคะ ค่ะ หากลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจในตัวสินค้าของเราค่ะ สามารถเข้ามาเลือกรับชมสินค้าของเราได้นะคะ ที่ร้านกล้องสำรวจระยองค่ะ ค่ะ ร้านเรานะคะจะตั้งอยู่บนถนนสุขุมวิทนะคะ อยู่ติดกับโรงแรมคามิโอแกรนด์ค่ะ ค่ะ ลูกค้านะคะสามารถนำรถของลูกค้านะคะ เข้ามาจอดได้นะคะ ที่ลานจอดรถของโรงแรมคามิโอแกรนด์ค่ะ ค่ะ หรือสามารถโทรเข้ามาสอบถามข้อมูลนะคะ เพิ่มเติมก่อนได้ค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ เก้า สี่ ค่ะ ค่ะ และยังสามารถ add ไลน์นะคะ เข้ามาได้ค่ะที่ แอท ไซน์ อาร์ วาย ไอ เก้าเก้า ค่ะ ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ